ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยก็ได้เคาะให้การพิจารณากฎหมาย
ครับ
Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเลื่อนออกไปก่อน แล้วขยับเอานิรโทษกรรมเข้ามาเสียบแทนทีนี้จะรอดหรือไม่รอด ช่วงนี้เราจะคุยกับคุณถาวรเสนเนียมนะคะ ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถาวรครับ
สวัสดีครับคุณหมิวและคุณหนุ่มและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับเมื่อสักครู่คุยกับประธานวิปนะครับก็ถามหลายเรื่องอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะเอ๊แบบนี้เนี่ยมีการขยับเอานิรโทษกรรมขึ้นมาก่อนก็เพื่อจะลดทอนสถานการณ์หรือกระแสสังคมหรือเสียงสองฝ่ายที่มันปริ่มๆน้ำอยู่เพื่อยืดอายุไปก่อนแต่การเอาเรื่องนิรโทษกรรมมันก็ไม่ได้สวยหรูเพราะว่ายังมีสองร่างจากพรรคภาคประชาชนแล้วก็จากก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะมีหนึ่งหนึ่งสองพ่วงเข้ามาด้วยคุณถาวรในฐานะที่เคยเป็นแกนนำกปปส ก็ต้องยอมรับแหละว่าเป็นคนที่จะได้สิทธิประโยชน์ถ้านิรโทษกรรมนี้ผ่านแต่มันมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ที่ผ่านมาเคยไปคุยกับกรรมาธิการแล้วแนวคิดแนวทางหรือข้อเสนอหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณถาวรครับ
สิ่งแรกก่อนนะครับ ทำไมรัฐบาลจึง ไม่กล้าเสี่ยงที่จะผลักดัน เอากฎหมาย คาสิโน
ครับ
เข้าสู่การพิจารณาตามที่หมายมั่นปั้นมือมาตั้งแต่ต้น เพราะเหตุว่า รัฐบาลแม้จะขาดเงินต้องการเงินจากค่าตงในบ่อน แต่ทุกคนก็รู้ว่านั่นคือหนทางไปสู่ความชิบหายของพี่น้องประชาชนคนไทย และที่สำคัญก็คือจะนำไปสู่ความล่มสลายของสังคมไทย ออกมาต่อต้านกันเต็มท้องถนนอยู่หลายครั้ง หลายพื้นที่ เมื่อยังเสียงแล้วขณะนี้รัฐบาลงอนแง่น งอนแง่นจากม็อบรักชาติที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้
ครับ
และที่สำคัญก็คือเสียงมีแค่เกินสองร้อยสี่สิบแปดครึ่งหนึ่งไปนิดเดียว และที่สำคัญก็คือกฎหมายคาสิโนนี่นะฮะ อย่าลืมว่าแม้สสฝั่งรัฐบาลถ้านับถือศาสนาอิสลาม
อืม
มันเป็นฮาลัม
ใช่
มันไม่ใช่เป็นความประสงค์ของอัลเลาะห์
ค่ะ
ที่จะเอาเรื่องนี้มามอมเมาพี่น้องประชาชนเขาคงไม่ลงคะแนนเสียงให้
พรรคประชาชาติ
รัฐบาลยังรู้อยู่แก่ใจ
ค่ะ
ว่ารัฐบาลคงไปไม่รอดจึงเอาออกไปก่อน ทีนี้ก็มาถึงกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งก็เป็นความ หมายมั่นปั้นมือ มาหลายต่อหลายรัฐบาล
ครับ
ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เคยมีคณะทำงานจัดการศึกษาและก็นำไปสู่การเสนอแต่รัฐบาลก็เก็บข้าวลิ้นชัก ต่อมา เมื่อมีการปฏิวัติ ก็ปรากฏว่าก็ตั้งคณะสมาชิกสภาปฏิรูปทำการศึกษา และก็เห็นด้วยกันทั้งสภาปฏิรูปว่าต้องทำการนิรโทษกรรมให้กับนักโทษหรือนัก
ครับ
เคลื่อนไหวทางการเมืองที่โดนคดี ที่เกี่ยวข้องกับมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเงียบไปอีก มาถึงประยุทธ์หนึ่งก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาและก็เห็นด้วย กันทั้งสภาส่งให้รัฐบาลดำเนินการก็เงียบอีก
ครับ
มาถึงยุคนี้
อืม
ก็มีร่างเสนอเข้าไปในสภาสี่ร่างตามที่คุณหนุ่มและคุณหมิวพูดเมื่อกี้
สี่ร่างครับ
ค่ะ
ถามว่าสองร่างนั่นคือร่างบัญญัติเสริมเสริมสร้างเสริมสังคมสันติสุข
ค่ะ
และก็พรบ นิรโทษกรรมของครูไทย
อา
เสริมสร้างสังคมสันติสุขนี่เป็นของ
รวมไทย
รวมไทยสร้าง
รวมไทยสร้างชาติ
สร้างชาติ
ชาติ
ครับ
อันนี้เขาไม่เอาในเรื่องของนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองและทุจริต
หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อืม
เอาเฉพาะ นิรโทษกรรมให้กับผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองและโดนคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเท่านั้น
แต่ก็มีอีกสองร่างที่รวมด้วยนะคะ
แต่ แต่อีกสองร่างนี้คือสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องประชาชนและนักการเมืองอย่างพวกผมที่เราเคลื่อนไหวต่อต้าน
ค่ะ
ผู้ที่ต้องการล้มล้างสถาบันตลอดมา นั่นคือมีการพูดกันว่าในร่างของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกล รวมทั้งร่างของประชาชน
อืม
แต่อย่างไรก็ตามในการสัมมนาพูดคุยกันครั้งสุดท้ายนะฮะ หลายต่อหลายคนเห็นตรงกันว่าไม่ควรเอามา รวมกันกันทุกๆความผิดอยู่ในร่างกฎหมายฉบับเดียวกันควรจะแยก
อืม
นั่นคือ ผู้ที่เห็นด้วย กับ นิรโทษกรรมเฉพาะผู้ที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองไม่นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเขาต้องการผลักดันตัวนี้ออกไป
ครับ
อืม
ส่วนถ้าใครที่จะดูแล หรือนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่กระทำความผิด ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น ก็จะพิจารณาศึกษาเป็นเคสเคสไปเช่น เด็กอายุยังเป็นเยาวชน แต่ปรากฏว่าหลงผิด หรือโพสต์หรือแชร์ข้อความอันเป็นการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราจะพิจารณากันยังไง
ครับ อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่า ในการพิจารณาในวาระที่จะถึงนี้อาจจะเป็นวันที่เก้ากรกฎาคม
ค่ะ
หรือสามกรกฎาคมก็สุดแล้วแต่
อือฮึ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือรัฐบาลและฝ่ายค้านน่าจะเห็นตรงกัน
คือ
เพราะความขัดแย้ง ความขัดแย้งทางการเมืองมีมายาวนานส่งผลต่อการพัฒนาประเทศดังนั้นกฎหมายนิรโทษกรรมน่าจะเข้าสภา
เอ๊ะ คุณถาวรคะ
และผมมีความครับเชิญครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เวลามันจำกัดนิดนึง งั้นแปลว่าถ้ามีการพิจารณากันในสภาจะมัดรวมกันทีเดียวสี่ร่างเลยไหมคะ หรือว่าพิจารณาแยกทีละฉบับตอนที่โหวตอะค่ะ
โดยปกติถ้ามีร่างของรัฐบาลก็จะถือเอากฎหมายของรัฐบาลเป็นเรื่องหลัก
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเมื่อไม่มีร่างของรัฐบาล
อือฮึ
ก็เสนอให้พิจารณารวมกันไป
อา
แต่เมื่อตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเสียงข้างมากในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ย จะต้องการให้แยกหรือให้รวม หรือมันหรือเขียนออกไปเป็นกรณีพิเศษเป็นบทเฉพาะกาลไป
เพราะถ้าเกิดว่ามัดรวมกันเนี่ย
สำหรับเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
มันก็ต้องวัดใจเหมือนกันนะคะว่าเลื่อนมาแทนไอ้กฎหมาย Entertainment ที่มีคาสิโนเนี่ย แล้วมันจะแย่มากกว่านั้นหรือเปล่า
ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับ การมัดรวมกันเนี่ยนะฮะอาจจะมีปัญหา ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าอุ๊งอิ๊งและทักษิณน่าจะไม่เสี่ยง คงให้สัญญาณมาที่พรรคเพื่อไทยเพราะอย่าลืมว่า วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สิบห้าสิบหกยี่สิบสองยี่สิบสามนี่เป็นการนัดสืบพยานโจทก์ของคดีทักษิณเป็นจำเลยที่ถูกฟ้องในข้อหาผิดหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
อืม
และเช่นเดียวกัน คดีชั้นสิบสี่
อืม
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็นัดไต่สวนวันที่สี่วันที่แปด สิบห้า สิบแปดและยี่สิบห้า
กรกฎาค่ะ
ยิ่งกว่านั้นจอเข้ามาใกล้ชิด อย่างมากๆคือหนึ่งกรกฎาคม
ครับที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
มีการประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของผิดจริยธรรมของนางสาวอุ๊งอิ๊งหรือไม่
ครับ ครับ
ดังนั้นผมคิดว่า พรรคเพื่อไทย คงจะมีแนวทางในการที่จะฟังเสียงข้างมากในสภา
ค่ะ
แต่เสียงข้างมากในสภาที่จะเอาหนึ่งหนึ่งสอง น่าจะไม่เอากัน
อืม
คนที่เอาหนึ่งหนึ่งสองก็น่าเฉพาะพรรค ประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้น ในการประชุมข้อเขานับมือครับคุณ
ค่ะ
หนุ่มคุณหมิวครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขานับมือมือนี้ก็จะแสดงออกถึงความคิดเห็นที่ตรงกัน
ครับ
อืม
อันถ้าหากว่าพรรคหนึ่งพรรคใดดันทุรังเอาหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วยมัดรวมด้วยนี่ผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้ก็ผ่านยาก
อ่าเอาล่ะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีการลงมติเป็นรายมาตราเมื่อ
ครับ
ค่ะ
ถึงวาระสองสามครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ ขออภัยด้วยเวลาจำกัดจริงๆนะคะ แต่ได้ประเด็น
ครับ
ขอบพระคุณคุณถาวรนะคะ
ขอบคุณนะครับครับ ครับ
คุณถาวรเสนเนียมนะคะ อ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยหลายกระทรวงเลย
ครับ
ต้องจับตากันต่อนะพี่หนุ่มนะ
ครับ
วัดใจนะคะ เอาละค่ะ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ